กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WALENCIA ผู้ชายหุ่นหมีที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยนะครับผม ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงนี้นะครับผมทำให้ผมนะครับออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับในช่วงโควิดแบบนี้ทำให้ผมนะครับโดนคำชักชวนของเพื่อนๆนะครับชวนมาเล่นเกมนู่นเกมนี่นะครับผมผมก็เลยคล้อยตามเพื่อนๆนะครับเล่นกับเพื่อนๆจนเริ่มติดนะครับผมจึงต้องการจะหาไอเทมเพื่อเสริมความเทพของผมนั่นเองจนสุดท้ายนะครับผมในวันที่หกเดือนหกที่ผ่านมานี้นะครับ LAZADA ก็ได้จัดโปรโมชั่น flash sale นะครับผมผมเนี่ยได้คันไม้คันมือนะครับไป search หาในช่องค้นหาของ LAZADA ว่าหูฟัง gaming แล้วก็ไปเจอกับเจ้า อาร์ เอ็กซ์ สาม นะครับผมซึ่งเป็นราคาประมาณไม่เกินสองร้อยบาทในช่วงณขณะนั้นนะที่เขา flash sale จึงทำให้พี่นะครับอดใจไม่ไหวเสียเงินให้กับทาง LAZADA เป็นจำนวนเงินสองร้อยหกบาทเพื่ออยากได้หูฟังเอามาเสริมความเทพของตัวเองนั่นเอง และในที่สุดนะครับเจ้าหูฟัง อาร์ เอ็กซ์ สาม นะครับก็ได้มาถึงในมือพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แท้แด ทุกคนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้า อาร์ เอ็กซ์ สาม เนี่ยด้านในกล่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างถ้าทุกคนพร้อมแล้วกด Subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์แล้วไปดูรีวิว Unbox กันเลย Let's go โอเคครับน้องๆทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็พร้อมจะมา Unbox กันแล้วนะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าของเราเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับจัดทำด้วยความอยากได้หูฟังล้วนๆนะครับผมเพราะฉะนั้นดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะครับโดยของนี้นะครับพี่สั่งเป็นหูฟังเจ้า อาร์ เอ็กซ์ สาม สีดำแดงนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำคลอดเจ้ากล่องนี้กันเลย น้องๆที่ทำนะครับก็ระวังระวังนิ้วกันด้วยนะครับผม กรรไกรพี่มันค่อนข้างเล็กนะครับเพราะว่ามันน่ารักน่ารักเหมือนพี่นะครับผม โอเคครับเราแกะออกมาแล้วนะครับเราก็จะเจอกับ โฉมหน้าของกล่องนะครับผมเจ้า อาร์ เอ็กซ์ สาม นะครับผม เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวพี่ขออนุญาตคว่ำมันก่อนนะครับปึ๊บ น้องๆพร้อมกันหรือยังครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง แช่แดง ยินดีต้อนรับเจ้าหูฟัง XMOWI นะครับผมรุ่น อาร์ เอ็กซ์ สาม นะครับคราวนี้นะครับเราก็มาตรวจสอบรอบๆของกล่องนะครับว่ามีการบุบการบี้การ พรี่อะไรหรือเปล่านะครับผม จากที่ตรวจดูด้วยสายตานะครับไม่มีรอยอะไรนะครับให้น่าเป็นห่วงนะเพราะฉะนั้นเราจะมาแกะด้านในของกล่องของมันกันเลย โอเคนะครับผมคราวนี้นะครับเราก็จะมาแกะด้านในของเจ้าตัวนี้กันเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมมีอะไรมาให้เราบ้างมีออปชั่นเสริมมีเงินอยู่ในนี้หรือสัก สองสาม แสนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูเลย ค่อยๆแกะเบาๆนะครับค่อยๆแกะเบาๆค่อยๆแกะเบาๆครับค่อยๆแกะเบาๆรูดออกปื๊ด แกะเบาๆนะครับค่อยๆแกะเบาๆ อ่า โดยในกล่องของเจ้า RX สาม นะครับก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งนะครับผมคือชุดหูฟังนะครับผมนี่ หน้าตาของเขา มีที่เกี่ยวหูด้วยนะครับ สังเกตดูง่ายๆนะครับว่าด้านไหนด้านซ้ายด้านขวานะครับก็คือจะมีเกลียวล็อกแบบนี้นะครับก็คือเขาจะเหมือนประมาณว่าเอาไว้เกี่ยวกับหูของเรานั่นเองถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ด้านนี้นะครับไปเกี่ยวด้านนี้มันจะเกี่ยวไม่ได้นะครับผมน้องๆ โดยความยาวของเจ้า RX สาม นะครับก็จะยาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนะครับน้องๆสายของเจ้า RX สาม นะครับจะเป็นสายถักนะครับ นะจะมีสามสีนะครับก็คือสีเขียวสีดำแล้วก็สีแดงนะครับส่วนตัวพี่นะครับเลือกเป็นสีแดงนะครับผม หัวแจ็คนะครับเป็นหัวแจ็คแบบงอนะครับผมขนาด สามจุดห้า นะครับผมน้องๆจากที่ดูๆนะครับ น่าจะยืดหยุ่นพอตัวอยู่นะครับผมคงไม่แบบกิ๊กก๊อกใช้ครั้งสองครั้งพังนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะลองเทสให้ดูนะครับว่ามันจะพังคามือพี่ไหมนะครับผมต่อไปนะครับก็คือชุดสายแยกไมโครโฟนแล้วก็หูฟังนะครับเผื่อน้องๆนะครับเอาไว้ต่อคอมพิวเตอร์นะครับผม แล้วก็ชิ้นที่สามนะครับก็คือชุด ไมโครโฟนนะครับที่เอาไว้ต่อกับหูฟังนะครับเห็นไหม นะครับผมวิธีการประกอบไมโครโฟนนะครับเข้ากับตัวหูฟังนะครับก่อนอื่นนะครับน้องๆต้องหาหูฟังนะครับที่เป็นทางด้านซ้ายก่อนนะครับก็คือสังเกตจากตัวนี้นี่เอง เห็นไหมอ่าด้านซ้ายแบบนี้นะเสร็จแล้วน้องๆนะครับก็นำตัวไมโครโฟนนะครับผม มาเสียบเข้ากับช่องแจ็คของเขานะครับตรงช่องหูฟังซ้ายนะ แบบนี้ ดันเข้าไปเลยนะครับมันจะมีล็อกของมันจะดังคลืดๆนะครับผม ดันเข้าไป เลยนะครับผมน้องๆ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับกับการประกอบไมค์นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลย เริ่มจากทางขวานะครับ แล้วก็ทางซ้าย อ่าลองสะบัดดูนะครับ หูฟังไม่หลุดนะครับผม อืมถือว่าใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับรู้สึกว่ามันหลวมเกินไปนะครับหรือว่าแน่นเกินไปเนี่ยน้องๆก็สามารถเปลี่ยนเจ้าฟองน้ำตรงนี้ได้นะครับโดยวิธีเปลี่ยนนะครับก็ง่ายๆนะครับก็คือถอดยางมันออกมา ปึ๊บแบบนี้เมื่อเราถอดยางมันออกมาแล้วนะครับน้องๆก็เอายางที่เขาแถมมาให้เนี่ยใส่เข้าไปนะครับแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ อ่ามันก็จะยากๆนิดนึงนะโอเคถือว่าเรียบร้อยนะครับผมเอานี้ข้างขวานะน้องๆ ถือว่าเรียบร้อยนะครับผม ด้วยที่เจ้าหูฟัง อาร์ เอ็กซ์ สาม นี้นะครับพี่ซื้อมาเพื่อตอบสนองความต้องการในการเล่นเกมนะครับผมเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ทดสอบอะไรอย่างอื่นเลยครับนอกจากการเล่นเกมและในเกมที่พี่จะเล่นในวันนี้ก็คือเกม พับจี Mobile นั่นเองครับผมโดยที่พี่นะครับจะทดสอบในมือถือที่พี่ใช้เป็นประจำนะครับนั่นก็คือเจ้า Redmi Note แปด นะครับโอเคครับน้องๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะนำทุกคนเข้าสู่เกม พับจี Mobile เพื่อดูประสิทธิภาพของเจ้า อาร์ เอ็กซ์ สาม กันเลยครับผม ต้องบอกน้องๆก่อนเลยนะครับว่าพี่เนี่ยเพิ่งหัดเล่นเกม พับจี Mobile มาสองซีซั่นเองนะครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่สองของพี่นะครับเล่นไม่ถูกใจยังไงนะครับพี่ก็ขออภัยด้วยนะครับน้องๆทุกคน ฮัลโหลฮัลโหลพี่เทิงได้ยินก็ครับ
อืม ชัดเจน
ได้ยินก็น้องซื้อหูฟังมาใหม่เต็มซิปฮื้อคะแนนไมโครโฟนอะไร หูฟังเนี่ยไมโครโฟนเป็นจะได้พ่องเต็มซิปนี่ฮื้อกี่คะแนน
เก้า
ฮะ กะล่ำไป
ควรจะแยกไปลงนี่หลุมก็ได้นะ
เปิดกล้องกะ ฮะนี่ก็บ่จีมือปืน เออตายละบ่มีปืน ฮะบ่มีปืนอย่างไรปี
ปืนนะมั้ง ผมไปก้นปีอันนี้ปืน
<laughs> มีเกาะสองหมวกสามมันอ่ะ อืม
หึ
คือ มึงครับบอสหืมหืม หืม หืมหืมกูต้องรันทดถึงขนาดมาไล่ต่อยบอสเลยกันเนี่ย หืมหืม เสียงจากทางขวา เสียงการว่ายน้ำต่างๆก็ถือว่าดีนะครับผม ค่อนข้างดีเลยแหละทุกคน เสียงไม่แห้งนะครับ ไมโครโฟนก็คุยกับพี่ๆก็ถือว่าสื่อสารกันรู้เรื่องนะ
ชิดเขาชิดเขา
เปเป้หินหินหิน
ชิดเขาตัวหนึ่งชิดเขา ตัวหนึ่ง
Watch out!
หันแล้วหันแล้วชิดเขาตัวหนึ่ง ตีตัวเลย โอ้ระวัง
โอ้
หน้าเฮามีหน้าเฮามี
นอกหนึ่งแล้วเบ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอ่ะ
ตัวหินหนึ่ง
Watch out!
แล้วก็เนินหลังหนึ่งเว้ย
Watch out!
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับความสามารถของผมเอ้ยไม่ใช่นะครับกับความสามารถของเจ้า อาร์ เอ็กซ์ สาม ด้วยความสามารถของเจ้า อาร์ เอ็กซ์ สาม นะครับแล้วก็ราคาที่สามารถจับต้องได้ง่ายมากๆนะครับทุกคนเลยทำให้ผมรู้สึกว่าประทับใจกับเจ้า อาร์ เอ็กซ์ สาม รุ่นนี้มากเลยนะครับ ทั้งการฟังเสียงจากระยะใกล้และระยะกลางนะครับที่ค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับอีกทั้งนะครับเจ้า อาร์ เอ็กซ์ สาม เนี่ยยังมีเสียงเบสที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมยิงแต่ละทีเนี่ยผมก็แอบสะดุ้งเหมือนกันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับแล้วก่อนการซื้อขายทุกครั้งนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับต้องปรึกษากับทางผู้ขายก่อนนะครับว่าทางร้านมีประกันอะไรบ้างเพื่อความสบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเองครับผมสุดท้ายนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องต่อไปนะครับโอกาสหน้าเพื่อนๆอยากให้รีวิวอะไรนะครับหรือว่าให้ทำอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
Here we go, say, uh. First you need a gun, then some Benjamins. Loading up a gun, I'm on a killing spree.